สวัสดีครับผมหนุ่มนครย่างครับ เบิ่งรถแต่ รถพ่วงไงมันมี มีอัน เคยเจ้าเขาเจ้าเอิ้นหยังก็ มีรถยกอยู่ข้างหลังนะครับผมมีโฟล์คลิฟต์อยู่ข้างหลังนำครับผม สบายเลยนะครับบ่ต้องไปคนลกเอ่ยยกยากเลย รถสิบล้อรถพ่วงเหมือน มีรถยก ไปนำกันเลยใส่ พ่วงข้างหลังไปเลยครับ สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยครับ โอ้ไงแฮะ โอ้ย ท่านสัมผัส โอ้ยท่านอยู่ท่านอยู่ว่ามันสิบ่ทัน <laughs> แน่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 โอ้ยอย่าเพิ่งออกมาเพิ่งออกมา เออ ขับตามไปเลยตามคนไปติดติด เอาเลี้ยวซ้ำโอ้ย มันบ่เห็นกันซ้ำ นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอด โอ้ โอ้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> ตุ๊กตาหน้ารถครับวันนี้ครับผม <laughs> เออ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ติดตามลงนครเนี่ยครับอยากให้เบิ้งรถเออรถยกมันติดเออ ติดรถพ่วงมาเลยครับผม ส่วนมากเขาซิมีตัวเองสั่นแหละครับอยู่เดนมาร์ก รักษาสุขภาพทุกคนครับผม ขอบคุณที่ติดตามลงนครเนี่ยครับ สวัสดีครับผม